พี่น้องเบิ่ง
ก็แต่หัวเนี่ย
บักทุเรียนหน่วยบักท้อว่ะ ทุเรียนหน่วยบักใหญ่ ภูหนึ่งเนี่ยภูบักใหญ่สองภูอ้วนรั่วข่อยเอาภูใหญ่สุดสองภูใหญ่ๆ ภูใหญ่ๆเลย หกร้อยบาทภูใหญ่ๆสิอ้วนรั่วเลยเหลือสองภูข่อยสั่งหานโหดมาเลย แต่เฒ่ามาแล้วบ่ใครกินบักทุเรียนข่อยสิกินลูกชิ้นปลากับผักผักที่ข่อยอยากกิน มีอีหยังบักเขียดอกแค มะระขี้นก ชะอม อันนี้อะไรคะพริกไทย พริกไทยข่อยกินพริกไทยมื้อนี้ข่อยอยากข่อยคิดอยากพริกไทย
เอาเอาเอ็นเดียกินมะขามมะม่วงใส่น้ำเนี่ย
Gött då.
ผู้หนึ่งกินมะม่วงผู้หนึ่งกินลูกชิ้น อร่อยปะ แซ่บ
แซ่บมาก
แซ่บมากๆก็กินเข้าไป
อืม
อืม
กินแล้วก็เที่ยวฉี่
อืม
แซ่บเวอร์ โอ้บักพริกไทยแซ่บเผ็ดพร้อม ลูกชิ้นปลา
แม่นบ่ขี่ไป ว่ามันขี่ได้กางเกงคนเลย
น่ากินนก อืม เจ้าบักสตอ กึดอยาก พริกไทย อืม
Ja.
อืม ซาข่อยบ่ได้ข่อยกินผัก หอมแดง เพลงผู้ใดเดี๋ยวนี้
Det är gott.
อืม กินไหม
Nej. อิ่มแล้ว หรอ
อืม
แล้วของของอีนี่มันขาดคือคืออันนั้นมัน
ลูกค้าดัก
ขาดหมู
นี่แม่นางวิพากษ์วิจารณ์
ดับปีปีอยู่แม่หมองมันขาด
หอมแดง
มีจบีจอนบีจอนบีจอน
Should have that. The, the one who get five hundred thousand on the page. If you get the hat.
แฟนคลับมาเอาครีม ตอนนี้ไม่เมื่อก่อนไม่กินผักเดี๋ยวนี้กินมะเขือเป็นแอปเปิลเลยพี่นี มาเอาครีมกับข่อยโลนึง
Five hundred thousand.
Yeah, you're missing you're missing six and a half thousand.
น้องเขาทำงานโฆษณา ภาษาญี่ปุ่น
And you have five hundred thousand likes.
ขายครีมตั้งแต่มื้อเช้า